ก็ในฐานะที่เคยเคยทำงานมา ในเรื่องของการเมืองสจหลายท่าน นะครับ ก็เป็นอดีตสจนะครับ ผู้สมัครหลายท่านก็เป็นอดีตสจบางท่านก็เป็นคนใหม่ นะครับสำหรับคู่แข่งที่จะมาลงสมัครในครั้งนี้ นะครับ เราก็พอมองเห็นบ้าง นะครับ โดยที่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้เองว่ามีใครมีใครที่จะมาลงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนเนี่ย ตั้งแต่อดีตสจ หรือคนหน้าคนผู้สมัครหน้าใหม่นะครับ เราเองก็มีความพร้อม พร้อมที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชน เป็นทีมพลังพิษณุโลกนะครับ เราต้องทำให้เกิดความแข็งแกร่ง การทำงานถ้าเกิดการทำงานเป็นทีมได้ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างประโยชน์ก็จะเกิดกับพี่น้องประชาชนครับ ก็เป็นสายเลือดนักการเมืองทั้งนั้นแหละครับ ที่มีจิตสาธารณะที่จะมาทำงานเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก พลังพิษณุโลกเพื่อคนพิษณุโลกครับ